ทีขอทีได้ป่ะของผมเลี้ยงหมาชื่อมอมแมม เลี้ยงปลาชื่อป๋อมแปม เลี้ยงไก่ชื่อสแตม เลี้ยงนกอะชื่อแบมแบม My friend from New Jersey My friend ไปกับผมทุกที่ My friend น่ะชื่อมิกซี่ My friend ชอบไปปาทีขอทีได้ป่ะของผมเลี้ยงหมาชื่อมอมแมม
สวัสดีค่ะ
เลี้ยงปลา
วันนี้เรามาพบกับน้องแสตมป์ฟีเวอร์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม ห้า ของเราอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ เห็นอะไรข้างหลังหรือเปล่า แอะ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 คันนี้นะคะ เป็นรุ่นไทเทเนียมนะคะ ตัวขับสองนะคะ ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นนะคะ เหลืออยู่ที่หนึ่งล้านหกแสนปลายปลายๆเท่านั้น ถ้าอยากทราบว่าเท่าไหร่ให้ inbox เข้ามานะคะ เราจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ส่วนลดนะคะ แบบพิเศษถึง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ กันเลยทีเดียวนะคะ ถ้าอยากทราบให้ inbox มาเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำนะคะ เราก็มารีวิวชุดแต่งคันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นไทเทเนียมตัวขับเคลื่อนสองล้อนะคะ ตัวนี้นะคะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเกียร์ สิบ speed นะคะ โดยปกติแล้วถ้าเป็นตัว สี่คูณสอง นะคะ จะเป็นสี่อ่าเกียร์ หก speed แต่ว่าตัวนี้เป็นเกียร์ สิบ speed เป็น bi-turbo นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวไทเทเนียมนะคะ ว่าตัวไทเทเนียมเนี่ยแต่งออกมาแล้วจะมีลักษณะอย่างไรและภายในของเขานะคะ จะมีความหรูหราและโดดเด่นขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวพาพี่ๆนะคะมาชมได้เลยนะคะ คันนี้นะคะอย่างแรกเลย ก็ที่เห็นเห็นเลยส่วนใหญ่จะแต่งเป็นชุดแต่ง Victor อยู่แล้วนะคะ ถ้าเป็นตัวในเจ็ดที่นั่งนะคะของเรานะคะ แต่เพียงแค่ว่าเราสามารถเลือกกระจังหน้าได้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกระจังหน้า Victor นะคะที่มีอ่าที่มีตัวรูปนะคะ รูปม้านะคะ แบบนี้แล้วก็ลักษณะของเขาจะทีๆหน่อยนะคะ แล้วก็มีตัวไฟ แอล อี ดี นะคะ ตรงนี้ สาม จุดอีกเช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้จะมีสีขาวหรือว่าสีส้มนะคะ แล้วก็เราเพิ่มเติมตัวอักษรอะคริลิกนะคะ ตรงนี้นะคะคำว่า Everest นะคะ แล้วก็กันชนหน้าของเขานะคะ จะเป็นตัวสีดำนะคะ แบบนี้ตัวนี้นะคะเป็นเซ็นเซอร์รอบคันเลยค่ะพี่ๆค่ะ ก็คือความปลอดภัยเทคโนโลยีนี่สุดคุ้มมากเลย แต่ว่าที่สำคัญสแตมดูบอกว่าตัวนี้นะคะ สามารถเชื่อมแอปพลิเคชัน Ford Plus นะคะ สั่งสตาร์ทรถได้หรือดูพิกัดตัวรถได้ แล้วก็สามารถเช็คได้ว่าศูนย์ใกล้ศูนย์ใกล้บ้านของเรานะคะ อยู่ที่ไหนนะคะ หรือว่าเราจะใช้บริการนะคะ สามารถใช้ในแอป Ford Plus ได้ง่าย ๆนะคะ เดี๋ยวเรามาสอนขั้นตอนการสอนขั้นตอนนะคะณณวันที่ลูกค้ามารับรถนะคะ แล้วก็ข้างๆของเรานะคะ ใส่เป็นตัวล้อนะคะ ขนาดขอบ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้เป็นยางโตโยนะคะ ก็เป็นอ่ายาง เอ ที นะคะ แล้วก็ลายล้อแม็กเนี่ยเราสามารถเลือกได้เรามีมากกว่า ห้าสิบถึงร้อยลายเลยนะคะ พี่ๆอยากได้แบบไหน ขอแค่แจ้งขอแค่บอกเดี๋ยวแซมจัดให้แน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวคิ้วล้อของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบเรียบ คิ้วล้อวิกเตอร์จะมีทั้งแบบนูนนะคะ แบบนูนขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็อีกแบบนึงก็คือเป็นแบบ เอ่อหกนิ้วนะคะ ก็จะใหญ่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย แต่ว่าถ้าอยากให้สวยก็อยู่ที่พี่ๆเลยอยากได้แบบไหนนะคะ เป็นสไตล์การแต่งรถได้เลยนะคะ ตามคลิปต่างๆที่สแตมได้รีวิวไปเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเขาจะ wrap หลังคามาด้วยนะคะ เป็น wrap สีดำเงานะคะ wrap ครึ่งคันนะคะ ตัวนี้นะคะ โดยปกติแล้วไทเทเนียมเนี่ยมันจะมีความเป็นแบบโครเมียมกระจกเขาเนี่ยเดิมๆเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมนะคะ ตัวนี้เราก็ใส่ที่ครอบไปด้วยนะคะ ก็ทำให้รถนะคะ ดูดุขึ้นมาเลยนะคะ ตัวนี้ตัวเบ้ามือจับเราก็ใส่เป็นตัวครอบเข้าไปด้วยนะคะ เพื่อให้รถนะคะ ตัดเป็นสีขาวและสีดำนะคะ แล้วก็ใช้เป็นตัวรองเบ้ามือจับนะคะ ฟิล์มนะคะ ตัวนี้ติดเป็นตัว สี่สิบ หกสิบ นะคะ ด้านนอกนะคะ จะมืดด้านในก็จะสว่างนะคะ เดี๋ยวเราพามาชมภายในของตัวรุ่นไทเทเนียมนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ หน้าจอนะคะจะเป็นหน้าจอขนาด สิบสอง สิบสอง นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมแอปแอปพลิเคชันนะคะ ที่สแตมแนะนำไปเบื้องต้นเลยนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ ตัวนี้ แบบมีความโดดเด่น มีความแบบมีซันรูฟด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นรุ่นไทเทเนียมขับสองที่มีซันรูฟและมีความแบบโอ้โหหรูหรากันเลยทีเดียวนะคะซันรูฟเนี่ยสามารถใช้งานและเปิดได้ง่ายมากเลยนะคะ ถ้าใครชอบความโปร่งความแบบใหญ่ๆ แนะนำเป็นตัวรุ่นไทเทเนียม เพราะว่าเรานั่งเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะมีความแบบสว่างค่ะ ถ้าเราแบบรู้สึกมันมืดๆใช่ไหมคะ เราก็เปิดอ่าสลูปเข้าไปนะคะ เปิดม่านออกมันจะมีความแบบแสงแดดเข้ามานะคะ รับยามเช้าหรือว่ายามเย็นนะคะ อ่อนๆนะคะ แดดอ่อนๆเนาะ แล้วก็ตัวนี้เราติดเป็นอ่าคิ้วกันสาดให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็กันแบบกันฝนกันแดดนะคะ เวลาแบบเราลดกระจกลงมานะคะ อันนี้ก็ใช้งานเนี่ยก็ดีเลย แนะนำก็ให้ติด แต่อาจจะมีเสียงนิดหน่อยนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็นตัวครอบนะคะ ฝาถังน้ำมันนะคะ คือใช้งานคือส่วนใหญ่เราจะมีเล็บมีรอยนะ ก็เป็นการแบบติดเพื่อไม่ให้แบบตัวรถนะคะ มีรอยก็แนะนำให้ติดนะคะ เพื่อความสวยงามด้วย ตรงนี้เลย signature ของเราเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เราติดเป็นไฟนะคะ ไฟคาเยนนะคะ มันจะเพิ่มมีความแบบนูนๆเข้าไปนะคะ ตรงนี้มันจะมีเส้นนะคะ ถ้าสมมติเราสตาร์ทรถเนี่ย มันจะมีความแบบตรงนี้สีแดงยาวๆเลย แล้วก็ไฟนะคะ เอเวอเรสต์เราก็ติดเพิ่มเข้าไปนะคะ เพิ่มเข้าไปด้วยตรงนี้นะคะ เหยียบเบรกคือเห็นแสงสีแดงแน่นอนนะคะ และก็ที่สำคัญตัวนี้เขา wrap ด้วยนะ wrap เป็นสีดำนะคะ ตัวนี้คือมันจะแต่งให้แบบว่าสีขาวตัดดำไปเลยนะคะ ตัวนี้สวยมากกันเลยทีเดียว แล้วก็กันชนของเขานะคะ กันชนของเขาก็ทำสีนะ ปลายท่อของเขาเป็นปลายท่อสปอร์ตนะคะ แล้วก็ทำสีตรงนี้นะคะ สีดำนะคะ ที่แบบมาจากโรงงานเลยนะคะ ชุดแต่งวิกเตอร์ของเราป้ายสีสามารถทำเป็นสีเงินก็ได้ หรือว่าสีดำนะคะ แบบนี้ก็ได้ เห็นนั้นพี่ๆเห็นอะไรไหมคันนี้ มีความเป็นแบบที่เขาแต่งเนี่ยมันจะแต่งออกมาเป็นสีแบบดำดำตัดขาวกันเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าโดยปกติแล้วโครเมียมอ่ะจะมีความแบบ อ่าถ้าไทเทเนียมมันจะมีความเป็นโครเมียมเนาะอ่ะดูภายในวางของได้ขนาดไหนอันเนี้ยเรายุบแถวไปเลยนะคะแถวสองและแถวสามวางวางได้ถึงคนขับเลยนะคะตัวนี้มีกล่องเนี่ยมีขนาดแบบยาวมากนะคะอันเนี้ยมันเป็นของที่เรานะคะอ่าที่ตกแต่งบางอย่างนะคะอันนี้บางอย่างเราก็คืนให้กับลูกค้าไปนะคะ กว้างมากกว้างจริงๆตัวนี้นะคะมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาด้วยนะไทเทเนียมครบจบมีโปรโมชั่นพิเศษสุดๆนะคะอย่างที่สแตมบอกราคาเนี่ยจากหนึ่งเจ็ดเหลือหนึ่งหกเท่านั้นเลยนะคะถ้าพี่ๆสนใจนะคะโปรโมชั่นเนี่ยมีไม่นานและ และอย่ารอช้านะคะและอย่ารอช้าถ้าท่านใดนะคะสนใจนะคะติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง ห้า ศูนย์ สอง หก สาม เก้า ห้า หวังว่าเราจะได้มารบกันนะคะที่ Ford RMA พระราม ห้า ค่ะ